ครับผมก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่สองท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมมือใหม่สองนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ <coughs> พิเศษนิดนึงนะครับ มากัน หลายองค์เลยนะครับ เยอะเป็น สิบยี่สิบ องค์กว่าองค์เลยนะครับ ก็ขอส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ เอาของเก่ามาคืนทุนให้พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ในคลิปนี้นะผมเอา หลักร้อยแล้วกันนะครับ เอาเป็น ราคาเดียวมาตรฐานเดียวเลยแล้วกัน ผมเอาเนี่ย องค์ละสองร้อยทุกองค์เลยนะครับ ก็จะรวมมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับนี่ ถ้าเอาห้าองค์ผมแถมหนึ่งนะครับนี่ วันนี้ผมเอาแบบว่ามาคืนทุนคืนกำไรให้พี่พี่ เอฟ ซี เลยนะครับนี่บางองค์เพราะว่าพระบางองค์ผม ก็มีทุนนะแต่ว่าก็เอามาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ไปนะครับ มาเริ่มมาที่รายการแรกนะเป็นพระปิดตา ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวัดหนังหรือเปล่านะครับนี่ เนื้อ ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเนี่ย นะครับนี่ปิดตาอาจจะเป็นสำนักวัดหนังนะ นะครับ พิมพ์นี้ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ ผมไม่ค่อยได้หามานะครับนี่ของเก่านะครับนี่ผมบอกเลยว่าวันนี้องค์ละสองร้อยผมว่า คุ้มมากนะครับในปีนี้ผมเอาของเก่ามาทยอยนะจะได้หมดหมดไปนะครับเพราะว่าของเก่าของผมนี่ก็อยู่เยอะนะครับก็หาตังเที่ยวปีใหม่นะครับ นี่ท่านใดชื่นชอบนะสนใจ ทักมาได้เลยนะครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ ผมบอกเลยว่ามหากาพย์จริงๆนะครับคลิปนี้ท่านใดที่อยู่ดูครบทุกองค์นี้โหถือว่าสุดยอดมากนะครับ นี่รูปหล่อ อ่าเป็น ท่ามาไฟนะครับเป็นพิมพ์เล็กหรือเปล่านะครับ ก็เก่าดีครับเนื้อหา หลายรายการมากนะครับนี่วันนี้ผมเอามาแบบว่า เนี่ยเอามาคืนทุนจริงๆนะเนี่ยผมสองร้อยผมแทบไม่ได้อะไรเลยแต่ละองค์นะครับ ก็ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ของดีนะนะผมบอกเลยว่าแต่ละองค์ทุนผมเกินแน่นอนนะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับโอ้สภาพ ช้ำหน่อยนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับ นี่จริงๆองค์นี้ก็ปิดไปโอ้หลากหลายพันนะครับ บอกเลย ถ้าท่านใดไวนะคลิปนี้ นะครับ โอ้เนื้อหาเก่าๆอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะผมบอกเลยหลักหลักร้อยนะครับ ปิดไปหลายพันนะครับตรงนี้ ก็ เหรียญหลวงพ่อบ้านแหลมหรือเปล่านะครับวัดบ้านแหลม ไม่รู้นะครับนี่ บอกเลยว่าคืนทุนจริงๆนะครับคลิปนี้มาพิเศษ special นะครับนี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เนี่ยท่านใดเป็น เอฟ ซี ของช่องนะเอาไปเลยเนี่ยองค์ละสองร้อยนะครับ ถ้าเอาห้าองค์ผมแถมให้อีกหนึ่งองค์นะครับเลือกมาได้เลยนะครับคลิปนี้ หาค่าขนมเที่ยวปีใหม่นะครับบอกกันตรงๆนะครับ นี่อันนี้ก็ เป็นพระล่วงหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจวันนี้ก็โหตอนที่มาถามนี่ผมก็แบบในราคาไว้แพงนะองค์นี้ก็เป็นพันน่ะนะครับ เนี่ยเนื้อหาเก่าๆนะถ้าท่านใดหาได้ราคานี้ก็ สุดยอดนะครับ เก่าแน่นอนเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับนี่ เนี่ยดูกันจนกว่าจะชอบนะครับเนี่ยผมเอามาลงเนี่ยจริงๆเนี่ยผมกะจะตั้งใจว่าจะเอาองค์ละห้าร้อยนะแต่ว่า ไหนๆก็คลิปส่งท้ายปีเก่าแล้วนะครับพี่ๆท่านใดนะ อยากจะเช่าเนี่ยเอามาได้เลยเนี่ยสองร้อยผมให้เลยนะครับ ทุกองค์ พอคลิปที่แล้วนี่ผมแบบว่าอันนั้นผมเอาแบบว่าขอองค์ละพันนะนี่ คลิปเอปีที่แล้วผมจัดไปองค์ละพันนะคลิปนี้อ่าทุนทุนน้อยนะผมเอา องค์ละสองร้อยพอนะครับ มาคืนกำไรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ นี่ไม่แน่ใจเขาใช่พวกกิ่งของตะเคียนหรืออะไรหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ก็ตันๆไม่มีกิ่งนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวเล็กน้อยนะครับต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี นะครับถ้ามาชม นานนะครับอาจจะนานนิดนึงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกแล้วนะครับโอ้องค์นี้ก็ ไม่ใช่หลักร้อยแน่นอนนะครับ แต่ อี พี นี้หลักร้อยนะครับ จัดไปนะครับท่านใดชื่นชอบ ท่านใดชื่นชอบหลักร้อยเอาไปเลยนะครับ นี่หลวงปู่สุขนะวันนี้มีมา สองสามองค์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะไม่รู้รู้ว่าเขาพิมพ์อะไรนะครับเลยไม่ได้บอก นะครับ เก่าๆนะครับ นี่นี่ก็ระฆังหลังค้อนกับอันนี้ไม่รู้ว่าข้างเขาเรียกว่าอะไรข้างอุหรือเปล่าหรือว่า เป็น กุอีกกุหนึ่งนะเป็นอีกวัดหนึ่งไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าใช่วัดปากคลองหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าระฆังหลังค้อนหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ นี่แพ็คคู่ไปนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ พร้อมตอบตลอดเวลา เดี๋ยวจะโทรมาสอบถามนะ แต่ผมว่าอย่าโทรเลยนะครับ <laughs> แอดไลน์มาน่าจะง่ายสุดนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ นี่โอ้โหเก่า เก่าจริงๆ เต่าตัวนี้นะครับ บอกเลย สุดๆเลยนะครับ เต่าตัวนี้ สองร้อย บาทเอาไปเลยนะครับ เอาไปได้เลย จอบหล่อเข้าไปนะครับ เนื้อหาร้อนๆอย่างนี้นะครับ บางครั้งพี่ๆ เอฟ ซี บอกว่า โอ้โห ทำไม อ่า ณดลขายแพงจังนะฮะ นี่คลิปนี้ นี่ สองร้อย เป็นไงนะครับ <laughs> โอ้ แบบว่า ถ้าท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ไม่ถูกใจนี่ โอ้โห ผมว่าพลาดสุดๆนะครับ นี่พิมพ์ขี้ตานี้ไฮไลท์เลยนะครับ เพิ่งวันนั้นเอวันนั้น เอฟ ซี มาถามนะ เปิด ผมเปิดไปก็โห หลักร้อยไปปลายเกือบพันนะ วันนี้เอามา สองร้อย อ่า เป็นไงนะครับ โดนใจแน่นอนนะครับ คลิปนี้ผมบอกเลย ใครพลาดนะ ถือว่า โอ้ น่าเสียดาย ในเลี่ยมแบบว่า กรอบอะไรไม่รู้นะฮะ คาร์บอนหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นเลยนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ โอ้โห คลิปนี้ เจ็ด นาทีแล้วนะ ผมบอกเลยว่า คลิปนี้มหากาพย์จริงๆนะครับ นี่ท่านใด เอฟ ซี อย่าเพิ่งเบื่อนะ นี่รูปหล่อ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเล่นเป็นกุท่ามะไฟหรืออะไรอย่างไรนะครับเนี่ย ผม ผมก็เคยอยู่ในกลุ่มวัดท่ามะไฟนะ ผมก็เห็นเขาลงกันในกลุ่มไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เป็นพวกนี่นะกุท่ามะไฟอะไรประมาณนี้ ไม่เป็นนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริด เนื้อสำริดนะครับ อืม ต่อมาเป็นสังกัจจายนะครับ พระสังกัจจายอุ้มบาท มีกิ่งด้วยนะครับ องค์นี้พิเศษ นี่เขย่า กิ่งวิ่งสายกิ่งนะครับ แต่ก็ถือว่าเร็วเนี่ย แป๊บเดียว แปด นาทีเองนะครับ พระหลายองค์มากนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ คืนกำไร คืนกำไรนะครับ ต่อมาเป็นรูปหลวงพ่อเงินนะครับ ข้างหลังผมไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไร อ๋อ หลวงพ่อน้อยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นย้อนยุคหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นพวกรูปย้อนยุคประมาณนี้นะ ผมก็ไม่เป็นนะ ดูไม่ ดูไม่เก่งต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ องค์นี้ผมก็ให้แค่คลิปนี้เท่านั้นแหละนะครับ นี่ผมส่องไวๆพอนะเดี๋ยวพี่พี เอฟ ซี เห็นทันนะครับ พอนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอละเดี๋ยวคลิปหน้าไม่ใช่ราคานี้นะครับ นี่จอบเล็กพ่อเงินนะครับเก่าๆ นี่เป็นพิมพ์แข้งตรงซะด้วยนะครับ เนื้อหาแบบนี้ใครไม่ชอบนะแล้วแต่เลยนะครับ นี่มีเป็น เลขแปดด้วยนะ เป็นรอยอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ด้านข้าง ต่อมาเป็นอะไรนะครับเป็นรูปหล่อนะครับนิยมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงิน นะครับ เนื้อหาเก่าๆอีกหนึ่งองค์นะครับ มีท่านใดถูกใจนะครับสนใจ ทักมาได้เลยนะครับ โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับเมื่อวานก็มีพี่พี เอฟ ซี นะครับทักมาถามพระ หลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีปิดนะคลิปที่แล้วนะครับยังไม่มีปิดนะครับท่านใดชื่นชอบองค์ไหนทักมาปิดได้นะครับ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษเลยก่อนก่อนส่งท้ายปีใหม่ นะครับ นี่ผมรู้ไงว่าพี่พี เอฟ ซี จะต้องเก็บเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับคลิปนี้ผมเลยแบบว่าเอาเอาราคาเบาๆเลยนะครับสองร้อยตลอดสายเลยนะครับ ทุกองค์นะครับ เป็นลูก อะไรเนี่ยปิดตาวัดหนังอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับไม่ก็ผมก็ไม่รู้นะเพราะเห็นพวกตามตำราอะไรเขาก็เป็นประมาณนี้แต่ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยไม่ไม่เคยได้ทำคลิปนานๆอย่างนี้มาโอ้โห นานมากแล้วนะครับพอดีก็สะดุดไปช่วงฝึกงานนะครับก็ ช่วงนั้นหาพระไม่ค่อยได้นะครับ อยู่ที่อยุธยาหาพระได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าทำงานเป็นหลักนะจริงๆตลาดพระเขาก็เยอะนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยได้ไปเดินนะครับ นี่พระปิดตา ก็เป็นเนื้อ ดินนะครับ กรุไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยนะครับ ก็ต้องขออภัยพี่ๆนะถ้ามาชมคลิปนี้แล้วแบบว่าอาจจะนานน่าเบื่อนะครับ นี่ เป็นพระคุณแผนนะครับ คลิปนี้แบบพี่ๆเบื่อแน่นอน ผมบอกเลย ปั๊บปั๊บสวยนะครับองค์นี้ สภาพยังดีอยู่ ปั๊บปั๊บต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ อีกหนึ่งองค์ อยู่ในสภาพเลี่ยมนะครับ แต่ถือว่าไม่นานนะคลิปนี้ สิบสอง สิบสาม นาทีเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ยังคอยติดตามนะครับ support อุดหนุนมาตลอดนะครับ คลิปนี้ยังไงก็ ถ้ามีชื่นชอบถูกใจองค์ไหนก็ลองทักมาได้เลยนะครับ วันนี้ผมมาเปิดแบ่งปันให้แล้วนะครับ ถือว่าคืนกำไรคืนทุนให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์นี้คนดูเยอะมากนะ ที่ว่าผมเอาลงไปเป็นคลิปสั้นนะ คนดูแบบ หลายท่านมากเลยนะครับ หลักพัน นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าพี่ๆ เอฟ ซี จะมาช่วย <laughs> ปิดให้หมดนะ เพราะว่าผมก็เบื่อแล้วนะครับ พระหน้านี้นะครับ อยากจะไปปิดไปซะให้หมดนะครับ นี่พระกิ่งนี่ก็เป็นคู่กันนะ ทั้งของเก่าของใหม่นะ จริงๆก็ได้มา ไม่ใกล้เคียงกันเท่าไหร่นะครับ ได้มาคนละวาระโอกาสนะครับ มีกิ่งองค์หนึ่ง อีกองค์หนึ่งตัน องค์นี้ตัน องค์นี้มีกิ่งนะครับ องค์มีจานก้นอีกองค์ไม่มีนะครับ ต่อมานะครับ สององค์สุดท้ายนะ เป็นพระสมเด็จนะครับ เอาสองร้อยเหมือนกันนะครับ จริงๆเมื่อก่อนสมเด็จผมก็ปิดไว้แพงนะครับ คู่นี้เอาเท่าไหร่ก็ลองทักมาได้นะครับ นี่สภาพเดิมนะครับ ไม่ อันนี้ไม่ใช่ร้อยบิตนะ ไม่ใช่ร้อยบิตนะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้กับเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ท่านใดเข้ามารับชมและชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ แอดไลน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ โทรมาสอบถามก็ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ คลิปนี้จบไปกับองค์ละสองร้อยแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและอุดหนุนนะครับ ขอบคุณครับ